ฟ้าภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2568 จ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านกดติดตามให้เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และก็ขอนแก่น ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนเรดาร์ที่ 1 กันเลยจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เข้าปกคลุมพื้นที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอคำม่วง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แอดมินอัปเดตให้ในส่วนอีกหนึ่งเรดาร์ สำหรับเรดาร์นี้ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ในเขตอำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาวจ้า เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงแลงกะเรดาร์สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะ แอดมินก็จะอัปเดตให้ฟังคือเก่า สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ